จริงๆคดีที่ประทับใจน่าจะต้องบอกว่าเป็นคดีที่มันเหมือนกับยากจังเลยแต่ว่าที่สุดก็หาได้ ใช่ไหมคะคดีแรกก็คงไม่พ้นคดีลูกศิษย์นักศึกษาแพทย์ที่ถูกฆ่าเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ ไร้ซึ่งหลักฐานเลยในตอนแรกแล้วแถมได้หลักฐานตอนแรกก็เป็นลักษณะที่แบบว่าไม่ตรงที่เช่นบอกว่าฆาตกรสารภาพว่าฆ่าที่โรงแรม แต่ว่า หมอมองว่าไม่น่าใช่ นะคะแล้วก็รวมทั้งการไปหาร่างเขาอะคือถ้าเราไม่เจอศพเนี่ยมันก็ไปต่อยาก มันเป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อเลยเพราะว่าเขาเก็บกะโหลกที่บอกว่าเป็นของผู้หญิงอะแต่ใบนั้นกลับไม่ใช่เหยื่อแต่ว่าเราพาเพื่อนแล้วทำให้ไปเจอกะโหลกใบที่เป็นของผู้ตายแต่เขาบอกว่าเป็นผู้ชายในเบื้องต้น ไอ้สิ่งแบบนี้ค่ะที่เรียกว่าเป็นความประทับใจจนในที่สุดก็ทำให้คลี่คลายคดีได้ คดีที่2ต้องบอกว่าเป็นการใช้นิติวิทยาศาสตร์ เป็นคดีทางใต้นะคะก็คือ มันมีทั้งเรื่องศพมีทั้งเรื่องระเบิด แต่ว่าเราดูแต่ศพไม่ได้เพราะเราดูปั๊บเราต้องบอกว่าระเบิดนี่มันเกิดขึ้นที่ตรงไหนอย่างไร ดูแล้วมันมีน่าจะมีคนที่ร่วมที่เกิดเหตุเราก็มองหลักฐานจากที่เกิดเหตุทั้งหมดเนี่ยแล้วในที่สุดเราก็เจอคราบเลือดและจากคราบเลือดเนี่ยเราก็บอก คำแนะนำให้กับทางทหารตำรวจ ในที่สุดเขาขยายไปจนกระทั่งเจอบ้านผู้ต้องสงสัยแล้วเราก็เข้าไปร่วมตรวจ พอไปร่วมตรวจเนี่ย ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยมันก็มีบาดแผลเข้าได้ตรวจ DNA แล้วตรงในที่สุดเราได้เครือข่ายของการสั่งทำระเบิด เพราะนั้นมันก็เป็น อะไรที่ต้องใช้ว่าเราต้องใช้ต่อมเอ๊ะเยอะๆ ถ้าถามคดีที่3ก็คงยังนึกถึงคดีภาคใต้จริงๆมันมีเยอะนะแต่ว่าคดีภาคใต้เนี่ยมัน จะมีความยากลำบาก มันเป็น ลูกศิษย์วัดถูกฆ่า ถูกเผาพระก็ถูกฟันถูกฆ่าในวัดเดียวกัน เอ๊ะเราจะทำยังไงที่จะหาหลักฐานได้เพราะมันอำมหิตมาก ทั้งยิงทั้งเผาทั้งฟันแล้วพระเนี่ยถูกฟันแล้วก็ราดน้ำมันเผาเป็นๆเลยนะคะเพราะมันมีแผล ปรากฏว่าไม่น่าเชื่อว่าเรามองไปเห็นกิ่งไม้ซึ่งเป็นกิ่งที่มันเอาผ้าขาวม้าชุบน้ำมันนะคะ แล้วก็เตรียมเอาไว้เผาแล้วกิ่งไม้กิ่งเนี้ยคือหลักฐานที่เป็นกุญแจไขนั่นก็คือ เราเอาไปให้ขยายผลจนกระทั่งไปได้ตอของมันพูดง่ายๆคือคนร้าย มันเอาไม้อันเนี้ยแล้วพันผ้าชุบน้ำมันตัดมาจากบ้านมันแล้วเอามาเผา เพราะนั้นพอเราได้หลักฐานตัวนี้มันก็ทำให้เปิดปากทั้งกระบวนการของการฆ่าได้ความประทับใจจึงเป็นในลักษณะที่เราหาความจริงได้จากนิติวิทยาศาสตร์